คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับในงวดวันที่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบแอดมินก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับผมมา เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับผมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่สิบห้านะครับพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับก็เดินทางมาถึงงวดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดแล้วนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักนะครับก็เดินทางมาถึงงวดที่เจ็ดนะครับสำหรับสูตรของเรา ก็ให้เข้านะงวดแล้วให้เด่นอยู่ที่หนึ่งกับห้านะครับ เจาะก็จะเจาะเข้าห้าสองนะครับกับหนึ่งสอง เข้าบนล่างเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่มีความโชคดีนะครับในงวดวันที่สิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับสูตรจากทางช่องก็ได้หนึ่งกับห้าก็มาทั้งคู่เลยนะครับ ครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับเดือนนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เดือนนี้ก็จะออกเต็มสูบเลยนะครับเต็มสูบก็คือสัปดาห์หนึ่งนะครับจะมีอยู่ประมาณสามครั้งนะครับก็คือวัน จันทร์นะครับวันพุธนะครับแล้วก็วันศุกร์นะครับจะออกสามครั้งนะครับก็มาดูกันว่าเดือนหนึ่งจะมีกี่ครั้งนะครับสำหรับที่ผ่านมานะครับแนวทางหวยลาวพัฒนาจะออกอยู่ประมาณ อ่าสองครั้งนะครับสัปดาห์หนึ่ง สองครั้งนะครับเดือนหนึ่งถ้ามีสามสิบเอ็ดวันก็จะออกอยู่ประมาณเก้าครั้งเต็มที่เก้าครั้งนะครับผมถ้ามียี่สิบแปดวันเต็มที่ก็แปดครั้งนะครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเดือนนี้เต็มสูบเลยเดือนนี้เป็นเดือนแรกนะครับพฤศจิกายนที่ลาวพัฒนาจะออก เต็มสูบคือสัปดาห์หนึ่งสามครั้งนะครับผม โอเคนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับมิตรรัก เอฟ ซี ด้วยนะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับกับสูตรของมังกรทองนะครับสูตรนี้ก็เข้าไทยแล้วนะครับผมเข้าไทยในงวดวันที่สิบหกนะครับห้าเจ็ดเต็มๆเลยนะครับ สูตรนี้นะครับแอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็จะสี่สิบแล้วนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอนะครับเอามาออกอากาศนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมนะครับสำหรับสูตรแม่นๆนะครับผมก็เพิ่งได้มีออกอากาศให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ชมนะครับ ครับผมก็เข้าทั้งไทยนะครับไทยก็เข้าดีนะครับผมงวดวันจันทร์ที่หนึ่งนะครับเลขรัฐบาลไทยออกเก้าห้าล่างมานะครับผมงวดนี้ก็มานะครับผมห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนะครับห้าเจ็ดล่างนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับที่มีความโชคดีด้วยนะครับกับตัวเลขแนวทางนะครับเข้าทั้งไทยนะครับเข้าทั้งลาวพัฒนานะครับสูตรนี้นะครับเราก็จะมีสูตรจับคู่อีกคู่หนึ่งนะครับก็จะมีสูตรจับคู่อีกคู่หนึ่งนะครับก็สูตรนี้ก็จับคู่ได้อยู่ถ้าพี่น้องจะจับวินก็จับได้นะครับแต่แอดมินจะมีตารางจับคู่อีกใบหนึ่งนะครับใบนั้นให้ดูไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวแอดมินตกงานนะครับ <laughs> อ่ะก็ขอแสดงความยินดีนะวันนี้แอดมินจับอยู่ที่เจ็ดกับห้านะเจ็ดห้าศูนย์เลขวิ่งสามตัวนะอ่าวิ่งเจ็ดก็จะมีเจ็ดห้าตัวเจาะ เลขมันออกสามตัวมันออกอ่าเจ็ดหกหนึ่งถ้าเป็นเจ็ดห้าหนึ่งนี่แจ๋วเลยนะครับของรัฐบาลไทยที่ผ่านมานะครับโอเคนะครับสำหรับวันพุธที่จะถึงนะครับก็จะใช้สูตรนี้ต่อไปนะของลาวพัฒนานะครับก็ตามนี้เลยตามสูตรนะครับก็จะทำไปตามสูตรตามตารางเหมือนเดิมนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักนะครับอ่าสูตรนี้ก็เข้าดีอยู่นะครับก็เดินทางมาถึงงวดที่เจ็ดที่แปดแล้วนะครับผมก็จะถือว่าเข้าบ่อยนะครับงวดที่แล้วเข้าล่างบนงวดก่อนเข้าสามตัวโต๊ดเลยนะครับอ่ะก็มาดูกันนะครับสำหรับเลขในตารางนะก็จะใช้เลขสูตรด้วยอ่าทางช่องแล้วก็เลขตารางก็จะมีเลขหนึ่งเลขหกเลขเก้าเลขห้าเลขสี่เลขสองนะก็จะมีหกคู่นะครับผมแอดมินก็จะเจาะสองคู่เด่นๆเหมือนเดิมนะครับเหมือนงวดที่แล้วเจาะหนึ่งกับห้านะครับก็จะให้ลองในตารางอีกชุดหนึ่งนะครับผมชุดรองนะครับเผื่อพี่น้องไม่ชอบตัวเจาะนะครับก็จะเอามาสามคู่นะครับก็มาชมกันเลยนะครับแอดมินก็คัดออกมาแล้วนะครับผมคัดออกมาแล้วเจาะออกมาแล้วนะครับก็ได้เขียนลงเรียบร้อยแล้วกันลืมนะครับอ่ะตัวเจาะนะครับเจาะเจาะสองตัวเน้นๆนะก็คือสองกับหนึ่งนะครับคู่เจาะออกมาได้นะครับเจาะออกมาได้ก็ได้เจ็ดสอง เจ็ดสองสองเจ็ด สองหนึ่งหนึ่งสอง หกสองสองหกนะครับอ่าก็เจาะให้สามคู่นะครับผมสำหรับคนงบน้อยก็จะให้สองคู่นะคนงบน้อยนะผมก็จะให้อยู่ที่หกเจ็ดสองสองเจ็ดนะสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับสำหรับคนงบน้อยแล้วก็หกสองสองหก สองหนึ่งหนึ่งสองก็สวยนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับก็จะเจาะออกมาให้ได้น้อยที่สุดนะครับผมอ่ะก็มาดูตัวต่อไปก็อยู่ที่หนึ่งนะครับเด่นหนึ่งนะครับก็จะมีอยู่หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งหกหนึ่งนะครับเด่นๆก็จะเป็นหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับผมเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะสำหรับหกหนึ่งก็ลองไว้ก็ดีนะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางก็เจาะมาพิเศษเลยนะครับเด่นๆสองคู่เด่นก็คือหนึ่งกับสองนะครับ อ่ะมาไปกันต่อนะครับสำหรับตัวเลขนะครับชุดรองนะแอดมินก็จะลองให้หกนะครับเลขในรางมีหกตัวก็จะจับออกมาสามคู่นะครับเผื่อพี่น้องไม่ชอบหนึ่งนะบางทีก็เข้าตัวรองนะครับแต่ว่าเจาะเน้นๆก็จะมีเจ็ดหก สี่หก สามหกนะครับตัวเด่นนะ สำหรับตัวเด่นๆนะครับก็เจ็ดหก หกเจ็ด สี่หก หกสี่ สามหก สามก็ต้องลองนะครับอันนี้ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับชุดลองนะครับ โอเคนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับ ก็สามารถเลขเลือกในตารางได้เลยนะครับเป็นเลขสูตรจากทางช่องคัดมาอย่างดีนะครับก็มีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับสามารถจับคู่จับวินได้เลยนะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับ อ่ะก็มาดูนะครับงวดที่แล้วชุดสามตัวเก็บเข้าโต๊ดนะครับ ให้ศูนย์ สอง ห้าออกสอง สอง ห้า งวดนี้ขอให้เข้าสามตัวตรงนะครับ ชุดสามตัวก็จะเจาะสามคู่นะครับก็จะมีเด่นๆศูนย์ หก สอง สอง หก หนึ่งแล้วก็ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดนะครับผมเด่น นะครับสามตัวนะครับ สำหรับชุดสี่ตัวนะครับเด่นๆนะครับก็จะมีอยู่ที่ หนึ่ง ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดสี่ตัวนะครับ สำหรับชุดเบิ้ลก็จะกันไว้ให้สามคู่นะครับมีสอง สอง หนึ่ง หนึ่งแล้วก็หก หกนะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับพฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมสำหรับ อ่าคลิปนี้นะครับถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับก่อนจะออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามแอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้าใหม่นะครับถ้าชื่นชอบแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาด การแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านมีความโชคดีนะครับมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านก็ขอให้เฮงปังๆกับตัวเลขแนวทางก็ขอให้เข้าสามตัวตรงเลยนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมถ้า เอฟ ซี พี่น้องอยากได้สูตรเม็ดเดียวนะครับหรือว่าสูตรวิ่งบนวิ่งล่างก็คอมเมนต์กันเข้ามาแอดมินก็จะค้นหาสูตร เอฟ ซี พี่น้องให้รับชมนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ